สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องอาจารย์ตั้มพยากรณ์สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ดวงโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรกันบ้างมาติดตามชมกันครับ สำหรับดวงโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ มีโชคลาภค่อนข้างสูงนะครับ ดวงโชคลาภดีมากเลยนะครับ โดยโชคลาภนั้นจะมาจากการเดินทาง เลขที่ของทะเบียนรถ อายุพ.ศ.เกิดของคนในครอบครัว ดวงโชคลาภประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนี้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต ยังไงแล้วก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์มีดวงโชคลาภเฮงเฮงเฮงรวยรวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องอาจารย์ตั้มพยากรณ์ สวัสดีครับ